เป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกาย ผู้เจริญเมตตาคราตายและจิตแน่แน่วสู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชายยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำฉะนั้นพระเจ้าให้เร่งทำนะอธิษฐานนมัสการอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรทำทุกวันอย่าหนึ่งตะลันฝังดินอย่าเป็นคริสเตียนวันเดียวคือวันอาทิตย์ขอบใจลูกวิไลพรด้วยพระเจ้าอวยพรนะ ทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรชัยฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์จนภายนั้นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองหน้าแม่พระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้พระคำอังกฤษเป็นไทยแปลอธิษฐานก่อนครับพี่น้องฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะลูกขอแบ่งปันพระคำที่ได้จากพระองค์ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกและลูกทุกคนด้วยเถิดให้เข้าใจว่าพระเจ้าตรัสว่าอะไรพระเจ้าใช้ให้ทำอะไรในแต่ละวันให้มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันแบบไหนประพฤติตัวแบบไหนถึงเข้าหวันได้นะเพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจ ฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตญาณทุกดวงให้เกิดผล100 เท่า60 เท่า30 เท่าตามที่หว่านไปด้วยเถิดในวันนี้ ขอบคุณพระองค์ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้นะคะยอห์นบทที่14ข้อ16 And I will pray the Father Father ตัวใหญ่หมายถึงพระบิดานะ And he will give you another helper เป็นพระผู้ช่วยใช่ไหม helper พระผู้ช่วย help แปลว่าช่วยใช่ไหม That he may abide with you forever เห็นไหม เราจะทูลขอพระบิดาหมายถึงพระเยซูจะทูลขอพระบิดาพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่านเพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไปคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองอยู่กับพวกเราตลอดไปเนี่ยสถิตอยู่ที่จิตเราชโลมขอบคุณชโลมด้วยพระเจ้าอวยพรค่ะ พระเยซูทูลขอพระเจ้าพระบิดาขอให้มาอยู่กับท่านตลอดไปคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผุดผ่องอำไพประทานให้อยู่กับทุกท่านนิรันดร์กาลเอ้ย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 นะ เห็นไหมพระเจ้าอยู่กับเราตลอดถือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองสถิตเราเป็นวิหารของพระเจ้า อย่าทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยอย่าไปทำผิดศีลอีก ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียว รอจนกว่าพระเจ้ามารับเรานี่แหละถึงได้มงกุฎสวรรค์แบบแม่เพ็ญนะ ต่อไปยอห์นบทที่ 14 ข้อ 17 The Spirit of Truth เห็นไหมพระวิญญาณแห่งความจริง whom the world cannot receive เห็นไหม โลกกันไม่รู้จักไม่เชื่อ Because it neither see ทางโลกเขาจะไม่เห็น him him ตัวใหญ่หมายถึงพระเจ้าไม่เห็นพระองค์ nor know him ไม่รู้จักพระองค์ but you know him for he dwell with you and will be in you เห็นไหมแต่พวกเรารู้จักพระองค์ เพราะพระองค์อยู่ในเรา ทุกคนใช่ไหมแล้วพระองค์ก็สถิตอยู่กับเรานะอยู่ในเราและสถิตอยู่ในเราอาเมนฮาเลลูยาฉะนั้นนี่แหละลูกวิไลพรก็พระเจ้าสถิต ลูกอภิญญาก็พระเจ้าสถิต ลูกวิเชียนพระเจ้าสถิต ลูกชโลมพระเจ้าสถิต ลูกวิทยาพระเจ้าสถิต อยู่ในแล้วทำอะไรก็สำเร็จ พระองค์ทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่าง พระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่าง perfect บริบูรณ์เห็นไหมฉะนั้นพระเจ้าอยู่กับเราถ้าชนะทุกอย่างขอบคุณชนะพลด้วย พระเจ้าอวยพรนะลูก แล้วก็ขอบคุณลูกๆทุกคนที่นำคลิปนี้แชร์ต่อเป็นทอดพระพรนะคะ พระวิญญาณแห่งความจริงที่ยิ่งใหญ่ทรงนำให้อยู่กับท่านที่รักพระองค์มั่นคง แต่ทางโลกไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ยังคงหลง แต่เรารู้จักพระองค์เพราะพระองค์ประทับอยู่ในเราเป็นนิรันดร์กาลการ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  นะพระองค์จะอยู่กับเรานิรันดร์กาลแต่ต้องทำความดีนะ สิ่งไม่ดีไม่มองของไม่ดีไม่หยิบวาจาไม่ดีไม่พูด พูดแต่สิ่งที่พระเจ้าให้พูดทำตามที่พระเจ้าให้ทำคิดตามที่พระเจ้าให้คิด ขอบคุณคุณแถมพรด้วย และขอบคุณลูกๆทุกคนนะชื่ออะไรอีกหลายชื่อ ลูกเดือนอีกลูกไอ้สสิการอีกหลายลูกนะยอห์นบทที่ 7 ข้อ 38 He who believe in me เห็นไหมถ้าใครเชื่อวางใจในพระเยซู in me มีตัวใหญ่นะหมายถึงพระเจ้า ถ้ามีตัวเล็กหมายถึงฉัน ฉัน ฉัน ฉันทั้งหลาย <laughs> As the scripture แปลว่าในคัมภีร์ has said พูดไว้ว่า out of his heart will flow river of living water เห็นไหม ผู้ที่วางใจเราและที่เขียนไว้แล้วในพระคัมภีร์แล้วว่าแม่น้ำที่เป็นน้ำธำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น หมายถึงพระวิญญาณนั้นจะไหลออกมา ใครมีพระวิญญาณทรงนำจะไหลออกมาไหลลื่นออกมาทั้งวัน แล้วพูดได้นะเพราะพระวิญญาณนะอยู่ที่จิตแล้วก็พูดตามลิ้นนั้นลิ้นกระดกได้ ตามที่พระเจ้าให้กระดก ผู้วางใจในพระเยซู พระผู้ทรงกู้ให้มีชีวิต ใครมีพระวิญญาณของชีวิตไอของพระคริสต์พบชีวิตใหม่เป็นธารน้ำไหลจากภายในผู้นั้นมั่นคงเอ้ยนี่มันเป็นแต่ง นะพระเจ้าให้แต่งมาบอกพี่น้องฉะนั้นใครมีธารน้ำไหลแห่งชีวิตเขียนมาด้วยลูก มีธารน้ำไหลแห่งชีวิตแล้วค่ะมีพระวิญญาณทรงนำแล้วค่ะเขียนมาเลยลูก อ้าวขอบคุณพระเจ้าก่อนสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะวันนี้ลูกจะน้อมนำพระคำไปปฏิบัติและแชร์ต่อเป็นทอดพระพรวันนี้ทำให้ทราบว่าพระเยซูได้ทูลขอพระเจ้าพระบิดาให้มีพระผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งเพื่อให้ช่วยเราตลอดคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณแห่งความจริงโลกรับไม่ได้ไม่เห็นไม่เชื่อไม่รู้จักแต่เรารู้จักเราเชื่อเราเคารพบูชาพระองค์ทรงอยู่กับเราตลอดไปประทับอยู่ภายในเราตลอดไปที่รักพระองค์นะเฉพาะคนที่รักพระองค์ ผู้วางใจเหมือนแม่น้ำที่เป็นลำธารแห่งชีวิตนะไหลออกมาภายในของผู้นั้นโดยมีพระวิญญาณเคลื่อนไหวตลอดเวลาทรงนำให้ทำเป็นพระพรแก่คนอื่นทั่วโลกตลอดเวลาไม่ให้ชีวิตไร้ค่าไม่ปล่อยเวลาอันไร้ค่านะปล่อยเวลาไปตามพระองค์ทรงนำขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วล่าเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ไม่เป็นไปเห็นกระตาสองหน่วยนี่ถึงมาบอกทุกวัน ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกใครทำทั้งดีทั้งชั่วต้องถูกพักไว้เพื่อรอการพิพากษาโทษฉะนั้นพี่น้องทำความดีอย่างเดียวรอพระเจ้านะคะอย่าให้มีทิฏฐินะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน